มีข่าวว่ากระแสจะให้เดือนละ 3,000 วันละ100ซื้อข้าวได้มื้อเดียวมั้ง
ไม่มีหนี้สินครับลูกหลานไม่ได้ใส่ใจดูแลนี่ก็มีเพื่อปัดความรับผิดชอบของตัวเองไป
ไม่เหงาค่ะ ไม่ทุกข์ค่ะ ร้องไปตลอดถ้าร้องได้ ถือไม้เท้าก็จะร้อง
มาร้องเพลงได้เสียงเพลงบำบัดเขาดีขึ้น
เงินกู้สหกรณ์อะไรเงี้ยมันถูกหักไปแล้วประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเงี้ย
คนเกิดน้อยลงรุ่นใหม่เนี่ยไม่ยอมมีลูกเลย
มีเรื่องคุยเยอะแยะ5 ชั่วโมงไม่จบเต็มร้อย
ฉันจะต้องอยู่ไงให้มีความสุขในการที่จะใช้เงินอย่างมีความสุขในตอนบั้นปลายชีวิตต้องคิดตั้งแต่วันที่เริ่มทำงานวันแรกเลย
ซาโยนารา Japanese goodbye
ในวันที่ประเทศไทยก้าวเข้าสู่การเป็นสังคมสูงวัย เราเชื่อว่าใครๆก็คงอยากมีชีวิตในยามบั้นปลายที่ดีกันทั้งนั้น ชีวิตในยามแก่เฒ่าที่มีแต่ความสุข ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเรื่องทอง หรือแม้แต่เรื่องโรคภัยไข้เจ็บ วันนี้ Nobody ก็เลยอยากจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับกลุ่มคนรักเพลง สังคมวัยเกษียณที่ผูกโยงคนวัยเดียวกัน ไว้ด้วยเสียงเพลง เสียงหัวเราะ และรอยยิ้ม
คือวัยเกษียณขึ้นชื่อว่าวัยเกษียณเนี่ยคือเป็นวัยที่ต้องหยุดพัก น้อยมากที่จะต้องออกมาดิ้นรนนอกจากว่าเขาไม่มีลูกหลานอะไรที่คอย support ดูแลคนเกิดน้อยลงอีกหน่อยเครื่องจักรนี่แทบจะไม่ใช้คนเขาก็ทำสิ่งตรงนี้มารองรับแล้วกลายเป็นหนุ่มสาวไม่ยอมมีคนแก่เพิ่มขึ้นมากและจะมากอีกจำนวนเพราะว่าคนเกิดไม่มีรุ่นใหม่เนี่ยไม่ยอมมีลูกเลย ปัทวีวัชริวงศ์ ณ อยุธยา ปีนี้ 67 แล้วค่ะ ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของธุรกิจห้องคนรักเพลง วางแผนไว้นะคะว่าอายุเรามากแล้วเนี่ยเรามาทำงานในสิ่งที่เราชอบ ชอบ <coughs> ร้องเพลงแล้วก็ชอบในเสียงเพลงมันก็เลยมีความรู้สึกมันจุดประกายว่าเอ้ยฉันแค่แก่ตัวแล้วเนี่ยฉันจะต้องมีร้านอย่างเงี้ยสักร้านหนึ่ง
ผมชื่อไพบูลย์อยู่สุขครับเกษียณมาร่วม2 ปีแล้ว ไม่มีหนี้สินครับเพราะเราวางแผนไว้ล่วงหน้ามาไว้ดีแล้วเพราะว่ามันมีตัวอย่างให้เห็นเพื่อนร่วมงานที่เขาอายุมากกว่าเราที่เขาเกษียณเขาจะมีหนี้สินกันเป็นส่วนมากเงินกู้สหกรณ์อะไรเงี้ยสมมุติว่าเขารับกันอยู่ที่ประมาณ 900,000 เงี้ยมันถูกหักไปแล้วประมาณเกือบครึ่งหนึ่งเงี้ยที่เหลือเนี่ยเขาจะอยู่กันยังไงพอเราเห็นน่ะเราต้องถามตัวเองอ่ะบัดนั้นน่ะว่าแล้วเราจะเป็นอย่างนี้ไหม ที่เราเฝ้าคอยไขว่คว้า
ใจเปลี่ยวชอบคน ปลื้มอยากมีสักคน
ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปิดไปช่วงโควิด <coughs> ปิดไปประมาณปีกว่า ก็เลยรอในช่วงที่โควิดน่ะใช่ไหมคะเพราะว่ารายได้ส่วนหนึ่งเราได้มาจากตรงจุดนี้ จริงๆอ่ะ ไอ้ที่ทางรัฐแจกไม่พออยู่แล้วล่ะมีข่าวว่ากระแสจะให้เดือนละ 3,000 มันก็จริงๆแล้วมันไม่พอหรอกถ้าเทียบแล้ววันละ100ซื้อข้าวได้มื้อเดียวมั้งใช่ไหมพี่ลงไปขนาดนี้เกือบ 500,000 ร้านเล็กๆนะไม่ใช่ร้านใหญ่นะ
ทุกวันนี้คืนทุนยัง
คือแล้วค่ะเอาว่าใจพี่ชอบแล้วมีความสุขว่าได้อยู่กับผู้คนอะไรอย่างเงี้ย
ที่เราทำหายไป ต่อให้นอนเสียดายไปจน
แม่ชื่อวัฒนา ปานละกะวงศ์ณอยุธยา อายุ 86 ค่ะ ไม่เหงาค่ะ ไม่ทุกข์ค่ะ ก็กิจกรรมที่บ้านก็ทำอาหารทำขนมไปทำบุญ แล้วก็แจกเพื่อนทาน การร้องเพลงเนี่ยก็ทำให้ สดชื่น หัวใจเต้นดี สมองดี ความจำดี ไม่ต้องทานยาสุขภาพที่ดีสำหรับตัวเรานะคะ คือร้องเพลงแล้วสบายใจกลับไปบ้านก็นอนหลับสบาย
บำนาญไม่มีนะมีแต่บำเหน็จอย่างเดียวแล้วปัจจุบันเนี่ยไม่มีบำเหน็จด้วยซ้ำแบบเพราะคือว่าเขาโอนเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพไปเลยเขาสามารถเอาเงินตรงนั้นน่ะไปลงทุนได้แล้วมันออกดอกออกผลมันเพิ่มขึ้นมาอีกมันมีมูลค่าเพิ่มเพราะฉะนั้นมันจึงทำให้ทุกคนเลือกที่จะเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
เหมือนเป็นข้อได้เปรียบของคนที่เป็นข้าราชการไหม
เป็นข้อได้เปรียบ
เราคิดว่าเบี้ยผู้สูงอายุ700เนี่ยมันสามารถใช้ได้เพียงพอจริงๆไหม
ในความเป็นจริงไม่เพียงพอก็เหมือนกับว่ารัฐบาลก็ควรที่จะมีนโยบายที่จะเอื้อต่อผู้สูงอายุมันจะส่งผลให้เขามีสุขภาพจิตที่ดีแล้วก็มีความสุข
เขาชอบหนูคนเดียว ก็หนูไม่รู้ ก็หนูจะเอาอะ
ผู้สูงอายุที่วัยเกษียณแล้วนะคะอยากจะแนะนำว่าอยากให้หากิจกรรมโดยการมาพบปะพูดคุยกับเพื่อนถ้ามีชมรมอย่างเงี้ยก็อยากจะให้ไปอยู่ตามชมรมอย่าเก็บตัวแล้วฝังตัวอยู่กับบ้านอย่างน้อยมันก็ช่วยให้ตัวเองไม่อยู่บ้านแล้วเป็นสภาวะเป็นโรคซึมเศร้าบางคนเป็นคนที่แบบติดบ้านบางทีเพื่อนฝูงชวนออกไปหาสังคมคือไม่เอาเนี่ยคือตรงนี้เสี่ยงสภาวะที่เป็นโรคซึมเศร้าได้เป็นอัลไซเมอร์เพราะว่าสมองเขาไม่ได้คิด
ก็แนะนำให้ออกมาพบเพื่อนฝูง หรือว่าถ้ามีเพื่อนคนไหนที่อยู่ที่บ้าน แล้วก็เพื่อนคนนั้นไปไหนไม่ได้ อยู่แต่บ้าน เราก็พยายามชวนกันไป แล้วก็ไปคุยกับเพื่อนคนนั้น แลกเปลี่ยนความคิดในชีวิตที่ผ่านมา มีเรื่องคุยเยอะแยะ 5 ชั่วโมงไม่จบ รู้จักทำบุญ รู้จักให้ รู้จักแบ่งปัน เราก็จะไม่ทุกข์หน้าตาก็สดใส อายุก็ยืน ชีวิตก็มีความสุข
มีลูกค้าคนหนึ่งป่วยเป็นมะเร็ง หมอบอกว่าจะอยู่ได้ประมาณ6 เดือน นี่คืออยู่มา 2-3 ปี เขามีความสุขกับการได้ร้องเพลง มาร้องเพลงได้เสียงเพลงบำบัด เขาดีขึ้น อยู่ได้ คือจุดสำคัญอย่าเป็นหนี้ เราจะไปใช้อะไรวันๆเราอยู่แต่ร้านใช่ไหมนานๆเราจะออกไปช้อปปิ้งที การใช้ชีวิตดำเนินชีวิตเราต้องวางแผน อย่าเป็นหนี้คนดูแลสุขภาพอย่าให้เจ็บป่วย พี่คิดตรงนี้มันก็มีความสุข
ร้องไปตลอดถ้าร้องได้ ถ้าเรามาไม่ไหวถ้ามีคนพามา ถือไม้เท้าก็จะร้องเต็มร้อย
ถ้าคุณเริ่มทำงานตั้งแต่วันแรกเลยคุณมีเงินใช้ของคุณเป็นวันแรกเนี่ยคุณไม่ต้องแบมือขอพ่อแม่ละ คุณจะต้องดูแลตัวเองเนี่ยคุณต้องคิดเลยว่าฉันดูแลตัวเองได้แต่เมื่อฉันออกจากงานแล้วฉันไม่มีทำแต่ฉันยังมีชีวิตอยู่ฉันจะต้องอยู่ไงให้มีความสุขคุณสามารถเก็บเงินได้แค่ไหนแล้วเราก็ไม่มีหนี้ด้วยในการที่จะใช้เงินอย่างมีความสุขในตอนบั้นปลายชีวิตต้องคิดตั้งแต่วันที่เริ่มทำงานวันแรกเลย
สำหรับตอนนี้ดัชนีความสุขของเรา เราให้ความสุขตัวเองอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ไม่ต่ำกว่า90แน่นอน
ในปัจจุบันเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะมองข้ามเรื่องการก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุไป เพราะว่าเลือกที่จะโฟกัสแล้วก็ให้ความสำคัญกับปัจจุบันมากกว่าอนาคต เพราะการใช้ชีวิตในสังคมไทยในปัจจุบันที่ค่าครองชีพสูงเสียดฟ้าขนาดนี้ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนบางกลุ่มที่เขาจะต้องหาเช้ากินค่ำให้รอดพ้นไปในแต่ละวันและถ้าหากพูดถึงการหวังพึ่งสวัสดิการสำหรับผู้สูงอายุของไทยเนี่ยก็ดูเหมือนว่ามันยังจะมีขีดจำกัดอยู่มาก ดังนั้นหากเราจะคาดหวังถึงชีวิตบั้นปลายที่สุขสบาย หรือว่าสังคมสูงวัยที่สมบูรณ์แบบนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องพึ่งพาทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงนโยบายต่างๆที่ทำเพื่อผู้สูงอายุอย่างแท้จริงด้วยเช่นกัน
ชื่อร้านคนรักเพลงนะคะ มาได้เลยนะคะ ตั้งอยู่ที่ตึกดีดีทาวเวอร์ถนนประชาสงเคราะห์ 20 ผู้สูงวัยที่อยากจะมีความสุขในการร้องเพลงเนี่ย เชิญแวะมาได้เลยนะคะ ขอเชิญเลยค่ะ
Won't you stay young? Stay young for a little while.